วันนี้เราจะมารีวิวการใช้งานจริงของเจ้า Huawei จี ที สอง อี สมาร์ทวอทช์ราคา สองพัน กว่าบาทนะครับ นี่ครับผม วันนี้เป็นวันที่แปดของการใช้งานจริง เดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์แอดมินช่องเรานะครับบ่าวโตโต้พาเลาะเป็นไงบ้างครับผม
อ๋อ
กับเจ้านาฬิกา
ก็ ก็ใช้งานดีนะครับ <laughs> ได้มาแปดวันแล้วก็ออกกำลังกายด้วย
ก่อนหน้าแปดวันมีการใช้งานอะไรบ้างครับ
ก็ส่วนมาก
นอกจากการทำงานใส่ทำงาน
ส่วนมากก็จะใส่ปั่นจักรยานนะครับปั่นจักรยานเกือบทุกวันแหละครับ
กี่ครั้งแล้วครับ
ประมาณวันสองวันครั้งประมาณนี้
วันละกี่กิโลครับ
ประมาณสิบถึงสิบห้ากิโลประมาณนี้ครับ
แบตเตอรี่นี่คือชาร์จเต็มวันที่ได้มาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ตอนนี้
กดให้ดูนะครับ
แบตเตอรี่จะเหลือประมาณสิบสี่เปอร์เซ็นต์
สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ จากวันที่ได้มา ถ้านับมาก็แปดวันแล้วนะครับผม
ประมาณแปดวันครับ
วันนี้เราจะทำการรีวิวปั่นจักรยานนะครับ หมวดกีฬานะครับ จะดูว่าแบตเตอรี่จาก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ เราจะเริ่มที่ สิบเจ็ดจุดสามเจ็ด นะครับ หรือห้าโมงเย็น ที่สวนสมเด็จพระพังทองนะครับ สกลนคร เราก็จะรีวิวด้วยการปั่นจักรยานกันนะครับผม GoPro สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวบันทึกการเดินทางของเรา อ่ะ พร้อมครับผม เอ่อ เราจะเข้าหมวดออกกำลังกายทางลัดก็จะกดปุ่มตัวที่สองใช่ไหมครับ ข้างล่าง กดหนึ่งครั้ง ก็จะเข้ามาหมวดออกกำลังกาย แล้วก็เลือกจักรยาน
ตอนนี้เราก็รอ
คราวนี้เราก็รอให้ จี พี เอส ประมวลผลถ้าเป็นขึ้นสีแดงตรงรูปจักรยานเนี่ยคือกดเริ่มได้ใช่ไหมครับ
เรียบร้อยครับ เริ่มได้เลย
อ่ะ กดเลยครับผม
โอเคครับ
เนี่ยจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ คือเริ่มไป
อ่าจะเริ่ม
อันนี้เราก็เริ่มกัน พร้อมลุยนะครับ ทางต้องบอกว่าอย่างมืดนะครับ ครับปกติบ่าวโตโต้พาเลาะ
นะครับ
มาปั่นลองนาฬิกานี่ เส้นนี้ประจำไหมครับ
เส้นนี้จะมาประจำนะครับ
จากบ้านมานี่จะอยู่มาสักกี่กิโลครับ
ประมาณสิบแปดถึงยี่สิบโลครับสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดประมาณนี้ครับ
ครับผม กับเส้นถนนใหญ่นะครับ บ้านกกอกนายอนะครับผม
ขับระมัดระวังนะครับ
ครับ
เพราะรถจะเยอะหน่อย
ไม่เยอะธรรมดาครับ ถือว่าเยอะมาก แล้วก็ขับเร็วด้วยครับบ่าวโตโต้พาเลาะ ตอนนี้เราปั่นได้กี่กิโลแล้วครับ
ตอนนี้นะครับ เข้ากิโลที่สิบแปดแล้วครับ
ใช้เวลาไปเท่าไหร่ครับทั้งหมด ตอนนี้ใช้เวลาไปเท่าไหร่ละ
ใช้เวลาไปห้า สี่นาที กับระยะ สิบแปดกิโล
ครับผม อีกสักหน่อยเราก็ถึงจุดมุ่งหมายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราจะแวะสถานีโรตีใช่ไหมครับ ไปครับผมก็จะถึงละ ตอนนี้เราก็มาถึงที่หมายแล้วนะครับ เราปั่นมาถึงที่หมายแล้วนะครับ
ครับผม
สรุปว่า เราใช้ไป กี่กิโลระยะทางเท่าไหร่ ตอนนี้เท่าไหร่ครับผม
วันนี้ ยี่สิบเอ็ดกิโลครับ
เราปั่นไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ
ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเจ็ดนาที
เจ็ดนาที
ครับผม
ตอนนี้ก็ทำการกดจบ กดจบกิจกรรมนะครับ กดที่มุมบนด้านขวาหนึ่งครั้ง
ขวา
แล้วก็
กดที่ปุ่มแดงนะฮะ
ปุ่มแดงก็คือหยุดเครื่องหมายนะครับ เราติ๊กถูก จบการออกกำลังกายเรียบร้อยครับ อันนี้คือจะบันทึกกิจกรรมเรียบร้อย
นะครับ
ยี่สิบเอ็ด กิโล
โอเคครับ
อ่ะแล้วเรามาดูแบตเตอรี่ครับ จาก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหลือเท่าไหร่
ปัดซ้าย จะเป็นกลับหน้านะครับ
แล้วก็ปัดลงนะครับ ก็ดูค่าแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ทั้งหมดก็เหลือไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ จาก สิบสี่ เหลือ หก เป็นเท่าไหร่ครับ
หมดไปแปดเปอร์เซ็นต์นะฮะ
แปลว่ากิจกรรมวันนี้ เราใช้ไปทั้งหมด แปดเปอร์เซ็นต์
แปดเปอร์เซ็นต์
กับ
หนึ่งชั่วโมง
เวลาหนึ่ง ชั่วโมงกว่า
ยี่สิบเอ็ดกิโลครับผม
ๆระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโล อ่ะครับผม สำหรับ นาฬิกา HUAWei GT สอง อี
โอเคครับ
ผมและบ่าวโตโต้พาเลาะก็ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ